เป็นอันเสร็จแล้ว
กุ้ง6 ขีดนะคะ120นะคะจานนี้
เรียบร้อยครับ
Oh my god.
หอมเขาบอก หอม
เรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อยแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ได้ยินเสียงหอมมาแต่ไกลเลย
เรื่องราวเกี่ยวกับกะเพรากุ้ง
โอ้โห
เอาละครับ
กะเพรากุ้ง
เดี๋ยว เรามาชิมรสชาติกันว่าแล้วรสชาติล่ะ
Oh my god.
โอ้
โอ้
โห
นี่กุ้งตัวโตๆเลยนี่อันนี้ผมมีไข่ดาวด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแล้วรสชาติล่ะ
ค่ะ โอ้โห
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
กลิ่นหอมมาก